หมอลักษณ์ชี้ทางรวย คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ครึ่งปีที่เหลือของปีพุทธศักราช 2567 จะมีการเปลี่ยนแปลง 3 เรื่องหลักแบบเห็นได้ชัด จะมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ หมอลักษณ์ฟันธง ชี้ทางรวยให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ครึ่งปีที่เหลือของปีพุทธศักราช 2567 หลายสิ่งหลายอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะ 3 เรื่องหลักๆ จะมีโชคมีลาภ ชีวิตจะร่ำรวยเงินทอง กลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ เป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ทุกท่านได้เข้ามาฟังคำทำนายและคลิปวิดีโอนี้ ชีวิตของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ฟ้าเปิดเทวดามองเห็น แต้มบุญยังสูงส่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงคุ้มครองช่วยเหลือ ช่วงถัดจากนี้ ชีวิตของท่านไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ การงานการเงินที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปี ชีวิตของท่านยังไม่ประสบความสำเร็จ จะมีหลายท่านหลายอาจารย์ได้ทำนายทายทัก ว่าชีวิตของท่านจะดีแบบโน้นแบบนี้ ชีวิตจะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งเหล่านั้นยังไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านทั้งหลาย บางท่านบางคนก็อาจจะประสบความสำเร็จตามใจที่ท่านได้หวังเอาไว้ มีชีวิตที่ร่ำรวยเงินทองตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าความสำเร็จที่ได้มาจะมีแต่ความลำบาก แต่ว่าท่านยังคงมีรายได้จากความยากลำบากของท่านเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ หลังจากนี้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ไปจนถึงช่วงปลายปี ชีวิตของท่านจะผันเปลี่ยน ชีวิตจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ชีวิตของท่านจะได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาท ท่านเป็นคนที่สู้ชีวิต ต่อสู้ไม่อายที่จะทำกิน ชีวิตของท่านเหนื่อยตั้งแต่เริ่มต้น แต่จะสบายภายหลัง สิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ ตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมา หลังจากนี้ สิ่งเหล่านั้นจะส่งผลย้อนกลับมาสู่ตัวของท่าน ดวงชะตาชีวิตกำลังเปลี่ยน ของมันต้องมีชีวิตของท่านจะต้องมีเงินเพิ่ม มีรถมีบ้านเพิ่ม และยังมีธุรกิจเพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ท่านมีชีวิตที่แข็งกล้า ชีวิตต้องอึดต้องทน ชีวิตต้องถึกมากเป็นพิเศษ ความสำเร็จจะอยู่ตรงหน้าท่าน สิ่งไหนที่ไม่ดีที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตของทุกท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับกลายเป็นดี ดวงชะตาชีวิตมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต และจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ลำบากเหมือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอน 3 เรื่องหลักๆที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับชีวิตของท่าน มีดังนี้ เรื่องแรกเลย คือเรื่องของการงาน ช่วงหลังกลางปีนี้เป็นต้นไป ระยะเวลาได้ล่วงเลยมาถึงช่วงกลางปีพุทธศักราช 2567 เป็นที่เรียบร้อย การงานของท่านอยู่ในช่วงที่ขากำลังขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ท่านจะมีประสบการณ์หลากหลาย ไม่ว่าความลำบากที่ได้ผ่านมาในชีวิตของท่านที่ผ่านมา จะส่งผลให้ท่านนั้นเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้น หลังจากนี้ให้ท่านนั้นได้ทำงานเพิ่มมากขึ้น บางคนบางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับการงาน ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมส่งผลทางด้านดีเสมอ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการงานของท่านที่เคยติดขัด ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะมีความกดดันอยู่บ้าง แต่สุดท้ายท่านก็สามารถเอาชนะจนสำเร็จ ช่วงกลางปีเป็นต้นไป ท่านอาจจะได้พบเจอกับเพื่อนเก่าๆ หรือศัตรูเก่าๆ แต่ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับชีวิตของท่าน การงานจะเข้ามาหลากหลายช่องทาง ให้ท่านนั้นตั้งหน้าตั้งตาและตั้งใจทำกิจการงานของท่านจนให้ประสบความสำเร็จ ถ้าหากท่านประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างจะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านอย่างแน่นอน เรื่องต่อมาเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ท่านจะมีเงินทอง มีเงินใช้จ่ายหมุนเวียนที่ดี เปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น และท่านนั้นยังมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต เงินทองหลั่งไหลเทมาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะหามาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ชีวิตต้องเหนื่อยก่อน ความสำเร็จจะมาภายหลังอย่างแน่นอน ความอดทนอดกลั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิต ถึงแม้ว่าช่วงต้นปีจนมาถึงช่วงกลางปี การเงินของท่านถือว่ายังติดขัดทุลักทุเลไปหมด ชักหน้าไม่ถึงหลัง บางครั้งก็นับหนึ่งไม่ถึงร้อย หนี้สินท่วมหัวจนเอาตัวไม่รอด หลังจากนี้การเงินจะเข้ามาแบบเรื่อยๆ เข้ามาจากกิจการงานของท่านที่ได้ประสบความสำเร็จ ท่านจะมีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ และจะได้นำเงินเหล่านี้ไปสะสางหนี้สินได้สำเร็จ นับจากช่วงกลางปีเป็นต้นไป สิ่งเลวร้ายได้ผ่านพ้นไปจากชีวิตของท่าน สิ่งที่ท่านคิดจะเป็นไปตามที่หวังเอาไว้ คิดเงินจะได้เงิน คิดทองก็จะได้ทอง การงานและธุรกิจเป็นไปในทิศทางที่ดี ท่านจะมีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีไม่รู้ตัว เรื่องสุดท้าย เรื่องเกี่ยวกับความรักและโชคลาภวาสนา ช่วงนี้คู่ครองของท่านจะช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตไปในทิศทางที่ดี ถ้าหากคนไหนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ให้ท่านนั้นพูดคุยทำความเข้าใจให้มากขึ้น คู่ครองของท่านจะช่วยกันสร้าง ช่วยกันทำกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ จนให้ประสบความสำเร็จ ถ้าหากมีเรื่องไหนที่พูดไม่เข้าใจกัน หรือมีความคิดไอเดียที่แตกต่างกันออกไป ให้ท่านนั้นค่อยๆถอยออกมาคนละก้าว ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน และช่วยกันทำกิจการงานให้ประสบความสำเร็จตามที่ใจได้ตั้งหวังเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวในช่วงกลางปีนี้อย่างแน่นอน โชคลาภวาสนาจะมาจากความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ ความฝันและลางสังหรณ์ของท่านจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้ท่านนั้นจะต้องทำ ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ตามที่ต้องการ เงินไหลมาดั่งสายน้ำ และยังมีลาภปากผีให้โชครัวๆ นับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่า โชคหนักจะหล่นทับ ชีวิตจะได้รับทรัพย์แบบล้นมือ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ท่านจะมีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น ดวงชะตาชีวิตกำลังผันเปลี่ยน ชีวิตของท่านจะมีบ้านมีรถ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ท่านจะร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ และดวงชะตาชีวิตของท่านจะมีโชคมีลาภหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของท่านในช่วงที่จะถึงนี้ ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับโชคก้อนใหญ่ก้อนโตที่จะเป็นของท่านได้เลย ถ้าหากมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบชั่วข้ามคืน ดวงชะตาชีวิตจะผันผ่านกระแสเงินสดถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย สิ่งที่ทุกท่านนั้นจะต้องทำประกอบไปด้วย ให้ทุกท่านนั้นรักษาศีลห้าอย่าให้ขาด และหมั่นทำบุญทำทานให้กับเจ้ากรรมนายเวร และขออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อยและยอมอนุโมทนาบุญให้กับข้าพเจ้าได้กลับมาทำมาหากินรุ่งเรือง ร่ำรวยมีโชคมีลาภหมดหนี้หมดสิน และจะนำเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งนั้นไปช่วยเหลือสังคมและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บุญกุศลเหล่านั้นจะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านอย่างแน่นอน สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่หมอลักษณ์ทำนายทายทักบอก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตของท่านได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชคเปิดรับดวงการงานดวงการเงิน เปิดรับดวงมหาเศรษฐีเปิดรับดวงมหาโภคทรัพย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำที่ผ่านมากำลังจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน หลังจากที่เหนื่อยมามากพอแล้ว ชีวิตของทุกท่านจะได้สุขสมหวังสักที และขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ สุดท้ายขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนั้นเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ จงดลบันดาลให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยได้ทำ ขอจงให้ประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้ และขอให้โชคลาภวาสนาถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน มีเงินมีทองใช้จ่ายไม่หมดไม่สิ้น ร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ